ส่องรายได้ภาพยนตร์สัปเหร่อ หลังเข้าฉาย 46 วัน ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ส่องรายได้ภาพยนตร์สัปเหร่อ หลังเข้าฉาย 46 วัน ก่อนจะทยอยออกจากโรงภาพยนตร์ ขอบคุณที่ร่วมเดินไปด้วยกันจนสุดทาง ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่กระแสแรงดีต่อเนื่องสำหรับสัปเหร่อ โดยเมื่อช่วงวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา ต้องเต ธิติ ศรีนวล ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ได้แต่งชุดไทยรำแก้บนที่อีหลีน่าคาเฟ่ของทางด้านก้องห้วยไร่ที่จังหวัดสกลนคร โดยมีทีมงานและนักแสดงเข้าร่วมด้วย ล่าสุด ต้องเต ธิติ เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า 46 วัน 720 ล้าน ความสำเร็จมันมักจะอยู่กับเราเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และวันนี้ก็คงมาถึงวันที่ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่อยๆทยอยออกจากโรงภาพยนตร์ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็คงจะออกจากโรงทั้งหมด ตัวหนังเองมันคงเดินทางต่อไปในแพลตฟอร์มต่างๆตามระบบของมัน ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในความทรงจำ ขอบคุณที่ร่วมเดินไปด้วยกันจนสุดทาง ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่ทำให้มีรอยยิ้มเมื่อคิดถึงกัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำ คอยให้กำลังใจ และคอย support ตลอดการทำงานของผมนะครับ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง และนักแสดงผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนมากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นในเด็กคนนี้ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ เรียนรู้ แก้ไข เข้าใจ เติบโต เจอกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไปนะครับ #สัปเหร่อ #ไทบ้านเดอะซีรีส์ #สถุนโปรดักชั่น #ขยะหน้าต้นไม้